สบายดี
มื้อนี้สิมาหยัง
วันนี้สิมาตำมีกินเนาะ
ตำมีบ่แม่นตำเมี่ยงบ่
เออ ตำมี
เออตำมึงเอาหยังใส่
หลายเสือเลย
อิหยังนั่น อิหยัง
หัก
ผักหยัง
เทียม
ผักเขียม
อืม
ใส่น้อยแท้
นาบ่เคยตำ
เออ
ไปไปเออ
หลานสาวตำเมี่ยง เบิ่งดู สิเป็นตากินบ่เขาว่าแซ่บ เอาตำ อย่ามันเข้าตาเด้
เออ ตีตา
เด็ดใส่จานให้ละล้างดีๆละ เออจั่งซั้นแหละ เห็นก็สิเป็นหยัง
ได้ อะโถอ้าใจ
ไปไป
มา เอาไป
นี่
ชิมมึงเป็นว่าเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บแฮง
เออ
เอามาอีกบ้านหนึ่งเอ๊ะเอามาบ้านหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง
เออ เป็นได
แซ่บแห้ง แซ่บ
เบิ่ง
กินไหม
ไม้
อ้าวเอ๊ะเฮ็ดลิ้น
ไม่กินกินนะนั่งข้างหน้ายาน
ลิ้นเนี่ย
ไปนั่งอยู่ ไป
กินไหม น้อยบ่กินแต่เมีย
บ่เป็นหยังผมอยาก
ให้ต่อกินน้ำเอาต่อบวง
ประกันเฮ็ดฮะทางนี้
แซ่บไหม
อันโถเจ้านี่ตรงที่
น้ำเหลือ ลิ้นนี่อย่างนี้ละ กินกินดีๆ ได้ป่ะแซ่บบ่ แซ่บกระโลลาย
แซ่บก็แซ่บ
เดนะโอไอ้
กลับมาอีกบ่ แม่อีกบ่
เอานี่เนี่ย เอาใบดี เอาไปเอาไว้ดี
แค่เด้อทุกคนที่ รับชมคลิปเขา จนจบไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย